ชิงเฉิงกำลังทำการค้าใครกล้าขวาง บ่อนพนันจินโจ นายท่านพวกเราเป็นคนของนายท่านจูโม่ท่านสไปสองเองก็ ใครจะสนล่ะ คนที่นี่ให้ทั่วอย่าปล่อยให้หลุดรอดไปแม้แต่คนเดียวตรวจสอบให้หมดซะ รับทราบ เจอห้องลับด้วยว่าแล้วมีพวกแขวนเหยียนด้วยห้ามปล่อยให้รอดฆ่ามันซะอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว จิงโจนาพักชิงหลง อย่าหนีนะแก ต้าเหยียนจงเจริญเจ้าขยะนั่นรีบจัดการมาเร็วเข้าเพื่อแก้แค้นให้ท่านเทพหมอลี จินโจห่อสุราใหญ่ พระชิงเฉิงส่งคนไปจับกลุ่มทุกที่เลยนะผลกระทบน่ากลัวมากอีกอย่างยังลงมือโหดเหี้ยมอีกด้วย พี่ซุนสิ่งนี้ไม่ดีเลย ต้าเหยียนนิกายชั่วช้าวางรากฐานในนี้มากเกินไปพรรคชิงเฉิงทำการใหญ่เช่นนี้ส่งผลทั่วใต้ล่าอยู่แล้วล่ะ ถ้าหากจับสายลับต้าเหยียนได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีการกระทำเช่นนี้ไม่ได้ถือว่ามากเกินไปนักหรอก พี่ซุนอย่าคิดว่ายากนักเลย อีกเดี๋ยวการสอบจะเริ่มขึ้นแล้วอาจารย์ข้าเองก็ให้คำตอบอัดแน่นค่อนข้างมากข้าก็ได้แต่ดูๆไป และก็อีกเรื่องขอบคุณพี่หูมากพี่หูช่างเป็นสุภาพชนที่คอยสั่งสอนข้า ในเวลาที่วุ่นวายผู้กล้าย่อมปรากฏตัวผู้แซ่หูนามหนิงช่างเป็นผู้กล้ายิ่งนักหวังว่าจะช่วยให้ราษฎรสงบสุขได้โดยเร็วถ้าหากในอนาคตหลังจากนี้หากมีอะไรให้ผู้แซ่ป่ายช่วยเหลือแล้วก็โปรดย่อมเอ่ยมาข้ายินดีที่จะช่วย สิ่งนี้พี่หูมอบให้งั้นหรือเอาล่ะพวกเรามาดูคำถามกันเถอะช่วยกันตรวจดูหน่อยละกัน นี่คือเอกสารของข้าขอความร่วมมือหน่อย เจ้านี่ล่ะไม่มีใบรับรองนะสิน่าจะอยู่ที่ห้องรับแขกนะ ไม่ได้เอามาหรืองั้นก็เอาตัวไป ช้าก่อน พี่หูเป็นคนรับรองของพวกเราเขาเป็นผู้เขียนวรรณกรรมในจินโจเขามีเรื่องน่าสงสัยหรือเปล่าพวกเจ้าเป็นพระชิงเฉิงจะมาจับคนไปมั่วๆไม่ได้นะ ข้าคือบุตรชายคนที่สองของตระกูลซุนข้าก็รับรองให้พี่หูได้ ข้าคือคุณชายสี่ของตระกูลหวังข้าก็รับรองได้ดูสิว่าเจ้ากล้าจับพี่หูหรือเปล่าล่ะ ฮึข้าไม่สนใจพวกเจ้าแล้วบัณฑิตเอ่ยจาเช่นนี้ไปดีกว่า ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากที่เอ่ยกันมาแบบนี้ แต่ไม่จำเป็นต้องทำเพื่อข้านักหรอกนั่นอาจจะเป็นการต่อต้านศิษย์ชิงเฉิงก็ได้ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ทำเพื่อแขวนของเราทั้งนั้น ขนาดทำเรื่องแย่พี่หูยังเอ่ยให้พวกนั้นดูดีเลยพวกเรารู้ดีว่าท่านนั้นไร้เดียงสาบางทีไม่ควรจะพูดอะไรใช่ไหมล่ะ พี่หูหลังจากนี้ไปอยู่บ้านข้าเถอะพวกเราสองคนช่วยกันอ่านตำราทบทวนบทเรียนไปด้วยกันเถิดนะ เจ้าจะเอาคนไปบ้านเนี่ยนะทำไมไม่ไปบ้านข้ากันเล่าเจ้าหนูน้อยคิดจะขโมยคนกันเหรอ เพราะว่าเจ้านิกายได้ออกคำสั่งยามนี้ทั่วทั้งเมืองจินโจวศิษย์จิงเฉิงก็กำลังลงมือครั้งใหญ่แทบทั้งสิ้น ครั้งนี้สร้างผลงานโดดเด่นไปทั่วโลกมีวิธีจัดการยังไงกันแน่อยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มัน เยี่ยมจริงๆทำแบบนี้ก็มีแต่จะทำให้เหนื่อยเปล่าๆเจ้าพวกฝูงนกทำไมถึงพยายามฝืนต่อสู้อยู่ได้นักล่ะ ศิษย์พี่รองค้นพบพวกใช้ผิดบ้างแล้วขอรับ เก็บศพพวกมันไปใครยังไม่ตายก็ทรมานมันหน่อยจับต่อสืบสวนไปซะเอาทั้งเมืองจิงโจวนี่แหละสายลับทั้งหมดจะต้องถูกจับตัวออกมาให้ได้ มันยังรอดฆ่ามันเลย มู่ซินพวกเราแค่แสร้งทำตัวเหมือนอยู่ในเมืองนี้แท้ๆแต่เจ้ารู้ได้ยังไงว่าพวกเรานั้นเป็นคนของต้าเหยียน เป็นใครกันที่ขายพวกเรา ไม่ต้องพูดไร้สาระไม่มีใครแจ้งทางนั้นแหละคิดหรือว่าพวกข้าจะจับสายลับอย่างพวกเจ้าไม่ได้เลยฮะ ว่าแล้วมันต้องมีคนหักหลังเราแน่ๆ ฮ่อ คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะทรงพลังขนาดนี้ อย่างน้อยตอนท้าย เอ๊ะมีคนบอกความลับของพวกเราแล้ว ให้ทุกฝ่ายแยกย้ายกันทันทีจงรีบ กล้าหาญดีนี่มู่ซิน รีบไปเร็วเข้า เข้ามาแล้วคิดจะหนีงั้นหรือ ถ้าอยากตามไปแล้วก็ข้ามข้าไปก่อนเถอะ หนีไปเร็วเข้าเอาข้อความกลับไปบอกด้วย ตายซะเถอะ ย่อ ถึงกับหยิบยืมกำลังคนของข้าหลบหนีไปเนี่ยนะ คิดจะหนีไปไหน อดทนไว้อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ใครน่า กินนี่สิ ท่านคือท่านยัง รีบกินเถอะช่วยป้อนเขาด้วยนะ น้องชาย ในนี้มียารักษากายอยู่สิบสองเม็ดแบ่งให้พี่น้องเจ้าด้วย ท่านหมอลี่นี่ท่าน ข้าแค่ผ่านทางมายังไม่อาจเปิดเผยตัวได้ลาล่า พี่น้องคนอื่นเป็นยังไงบ้าง นอกจากผู้ที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นี้คนอื่นๆก็ไม่เป็นอะไรเลยขอรับ แล้วนี่มันอะไรน่ะ นี่เป็นยารักษาที่ท่านเทพหมอลี่ปรากฏตัวขึ้นและมอบให้พี่สองอย่างท่านขอรับ เทพหมอลี่ ขอรับเขาบอกว่า เทพหมอลี่ปรากฏตัวใครก็ตามห้ามพูดถึงเรื่องนั้นขอรับ รวมถึงเจ้าสำนักด้วย ข้ากลับมาแล้วไปหลิงวันนี้คิดถึงข้าหรือเปล่าเหมียว ดูจากรูปลักษณ์เจ้าแล้วเจ้าน่าจะกลายเป็นพี่สาวคนโตแล้วสินะดีใจหรือเปล่า เหมียว เร็วจังนะแป๊บเดียวเจ้าสองคนก็สนิทกันแล้วงั้นเหรอ พวกเจ้าสองคนต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้หน่อยนะจะว่ายังไงดีล่ะข้าจะยกระดับของพวกเจ้าให้เป็นขั้นทองให้ได้ถึงตอนนั้นก็จะได้อวดเจ้าสำนักลู่ไปด้วย แต่พวกเจ้าสองคนก่อนหน้านั้นถูกจับในร้านขายสัตว์เลี้ยงนับว่าโชคไม่ดีจริงๆพ่อแม่เจ้าคงจะเดือดร้อนแล้วล่ะหากมีโอกาสข้าจะช่วยพวกเจ้าหาละกัน เจ้าเป็นใครที่เอาตัวลูกข้าไป เป็นใครที่เอาตัวลูกของข้าไป นิกายสัตว์อสูร ในจดหมายนี้บอกว่าก่อนจะมายังจินโจได้ตรวจสอบแล้วหรือยัง ไม่เพียงแค่นั้นหลังจากตรวจสอบรอบๆเมืองไปแล้วทั้งหมดล้วนไม่มีใครเกี่ยวข้องกับเขาเลย ไม่มีร่องรอยดูเหมือนว่าตัวเขานั้นน่าจะไม่ธรรมดาแล้วสิ เจ้าสำนักคาดเดาอะไรอยู่งั้นหรือ อืมมีสามการคาดเดา แย่แล้วเจ้าสำนักพวกเหยี่ยวนั่นมาอีกแล้ว ตกใจอะไรก็แค่สัตว์อสูรสำนักสัตว์อสูรอย่างเรากลัวพวกนกแล้วหรือยังไงกัน ดูเหมือนว่าเหยี่ยวพวกนั้นจะไม่ธรรมดาเลยนะอีกอย่างพลังของมันยังแข็งแกร่งอีกมากด้วย ซึ่งทำร้ายพวกเราจนอาจารย์สัตว์อสูรต้องบาดเจ็บกันหลายคน เจ้าพวกขยะพวกนี้นำทางไปข้าจะไปจัดการมันด้วยตนเอง หลีกเลี่ยงศัตรูสายลับศัตรูนักฆ่าจันทาสวรรค์ คนต่อไป ชื่ออะไรมาจากไหนมาทำอะไรในจินโจ อามิตาพุทธ อาตมานั้นมาจากเขตตะวันตกกำลังเดินทางไปยังเขตตะวันออกเพื่อแสวงหาคัมภีร์พระไตรปิฎก เอ๊ะพวกเจ้าจับข้าไม่ได้นะข้าเป็นพระภิกษุนะ สายลับหรือไงข้าก็เคยดูไซอิ๋วมาก่อนนะเฟ้ย ข้าหลี่เสี่ยวหมิงฝึกฝนด้านการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้คนในใต้ล่าไม่อาจจะอยู่ในนิกายใดนิกายหนึ่งได้ ข้าช่วยศิษย์พวกเจ้าไว้หลายสิบคนแต่พวกเจ้าคิดจะกักขังข้าไว้อยู่แค่ที่เดียวแล้วจะให้ข้าช่วยเหลือโลกใบนี้ได้ยังไงมันเห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว เทพหมอลี่ไม่รู้เลยว่าท่านที่ไม่เข้าร่วมเพราะเรื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่อาจารย์ไม่ยอมให้คนดีๆอย่างท่านได้ทำตามใจชอบซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นเรื่องผิดนัก คุณชายปายข้าได้เตรียมชุดให้ท่านแล้วไปดูได้เลยนะขอรับ ข้าทำภารกิจก่อนอาจจะยังไม่มีเวลาบางทีหากพลาดเพียงพริบตาอาจจะส่งผลให้พี่น้องเราบาดเจ็บเอาได้ ไม่น่าใช่พวกต้าเหยียนจะเล่ห์เหลี่ยมไร้กาจได้ยังไงไม่อย่างนั้นพวกเราถูกจับตั้งแต่แรกได้ยังไงล่ะ ถ้าหากร้ายกาจนักป่านนี้พวกเราคงไม่มีทางจับได้ง่ายๆหรอก ดูแล้วสิ่งที่พวกเขาพูดนี่จริงๆอย่างนั้นหรือทุกอย่างมันจัดการง่ายดายขนาดนั้นเลยงั้นหรือ นิกายสุสานโบราณขัดแย้งกับนิกายข้าชิงเฉิงมานานหลายปีพวกมันล้วนมีความสามารถอยู่แล้ว ครั้งนี้ทำไมมันถึงยอมให้นิกายของเราจับตัวคนไปได้ง่ายๆเยอะๆแบบนี้ล่ะ จะต้องมีบางอย่างที่คาดไม่ถึงอยู่แน่ๆ ที่แท้เจ้าเองก็คิดเหมือนกันสินะ ใครน่า ครั้งนี้เราได้เจอสายลับของพวกมันเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ล้วนไม่มีอะไรที่เป็นตัวสำคัญเห็นได้ชัดว่ากำลังสร้างความสับสนให้พวกเราสนใจอย่างอื่นแทน หรือว่าบางทีอาจจะ ใช่แล้วนายจิงโจน่าจะมีสิทธิ์ทรยศเราอยู่แน่ๆ